เวอร์จิล ออร์ติซ จูเนียร์ยืนยันยังจะอยากชกกับ Tim Tszyu โดยล่าสุดนั้นเวอร์จิล ออร์ติซ จูเนียร์นักชกไร้พ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาวอเมริกันได้ออกมาเปิดเผยว่าเขายังจะขึ้นสังเวียนกับ Tim Tszyu ซึ่งเป็นอดีตแชมป์โลกในรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทชาวออสเตรเลียเหมือนเดิม ซึ่งออร์ติสได้กล่าวว่าแน่นอนการชกกับ Tim Tszyu จะเกิดขึ้น มันจะเป็นหนึ่งใน fight การชกที่คลาสสิกของ เอช บี โอ คุณรู้ไหมว่าผมหมายถึงอะไร เมื่อพวกคุณไปดูมันแล้ว มันก็จะเหมือนกับการชกมวย เอช บี โอ แบบย้อนยุค มันจะเป็นการชกที่ดี คุณต้องเข้าไปที่นั่น ด้วยความคิดที่ว่าเพื่อมันจะยาก คุณก็พร้อมสำหรับมัน ออร์ติสกล่าวถึง fight ที่เขาจะได้ขึ้นชกกับ Tim Tszyu ในอนาคตสำหรับทางเวอร์จิล ออร์ติซ จูเนียร์เขาเป็นนักชกชาวอเมริกัน สถิติการชกชนะ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง เขาชนะน็อกทั้ง ยี่สิบเอ็ด ครั้ง เขามีคิวขึ้นชกในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ ที่ลาสเวกัสกับทางเซอร์ฮี โบฮาชุก เพื่อชิงแชมป์เฉพาะกาลของ ดับเบิลยู บี ซี พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ แต่ในอนาคตนั้น ออร์ติสเขายังคงคาดหวังว่าจะได้เผชิญหน้ากับทาง Tim Tszyu อยู่นั่นเอง